ข่าวมากินข้าว แล้วน้องเขาก็มากินข้าวร้านเดียวกับพี่ค่ะริมน้ำตรงร้านตรงพิบูลสองไม่ไม่จำชื่อร้านไม่ได้นะคะ ทีนี้เขาก็ไปติดต่อนะคะบอกนั้นพี่เจนมาพี่เจนเห็นอะไรก็เลยบอกเราเห็นในสมาธิอะเหมือนกับว่า เหมือนอยู่ใต้ถุนน่ะ เหมือนอยู่ใต้ถุนบ้านน่ะ แล้วก็แบบ จากจุดเกิดเหตุไปประมาณประมาณสามกิโลกว่า ก็ก็บอกเขาไปแค่นั้นทีนี้เขาก็บอกว่าพี่เจนนั่งเรือไหมแล้วก็บอกเออนั่งเรือก็ดีนะเผื่อว่า นั่งเรือแล้วเผื่อจะได้เห็นอะไรมากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็นั่งเรือไปเรื่อยๆระหว่างนั่งเรือไปก็ สวดมนต์ไปตลอดค่ะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำบอกว่าให้ช่วยเปิดทางนะ เพราะว่าสงสาร ครอบครัวคุณแตงโมอยากให้ถ้าเจอร่างเจออะไรเงี้ยค่ะ จะได้เอามาบำเพ็ญกุศลได้ ระหว่างล่องเรือไปก็ยังบอกพี่เขาเลยว่าให้พี่ปูพรมนะ แบบอยู่ฝั่งนี้หนูมีความรู้สึกที่แบบ เพราะเรานั่งสมาธิมาจากบ้านด้วยแล้ว เรามั่นใจว่าจะเจอไม่เกินสองวันนี้ค่ะ ที่แต่ว่ายังไงก็ก็มั่นใจว่าเพราะว่า มันรอเวลาเพราะว่ากฎแห่งกรรมดึงเวลาเอาไว้อะค่ะยังบอกพี่เขาเลยว่า ยังไม่ถึงเวลาของเขานะกฎแห่งกรรมดึงเวลาเอาไว้ ไม่มีอะไรฝืนได้ กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ของมันอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็แบบ คือมาวันนี้คือจริงๆเราไม่ได้อยากจะออกสื่ออะไรต้องพูดตรงๆ คือมาแบบ ปลอมตัวมาด้วยนะคะจริงๆแล้วใส่หมวกใส่อะไรมา แต่ทีนี้แบบ คน เหมือนจะจำได้แล้วก็เลยบอกว่าอูนั้น ที่จริงก็ เหมือนแบบทำงานเบื้องหลังอะค่ะ เราตั้งใจแค่มาอุทิศบุญมากินข้าวที่ร้านอาหารแล้วมันคงมีเหตุอะไรมาเจอนักข่าวยังงงอยู่เลยนะคะว่า คงไม่บังเอิญจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ตรงบริเวณใต้สะพานพระรามเจ็ดศาลเจ้าแม่ทับทิม
ค่ะ
ผัดอะไรได้ไหมครับ
ก็ก็ไปเมื่อกี้ไปก็เจอศาลเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็พ่อศาลพ่อปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็วัดต่างๆ ก็เลยบอกเลยว่าบริเวณเนี้ยก็ มีเหมือนเขาเรียกสัมภเวสีอะค่ะ ตามความเชื่อก็ยังมีอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้มาบังวิญญาณอะไรนะคะ ไม่ได้มามาบดบังอะไร เขาก็อยู่ของเขาแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้นะคะ แต่เชื่อว่า เชื่อว่ากฎแห่งกรรมเหนือกว่าอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ที่ที่ทำให้ยังไม่เจอคุณแตงโมเท่านั้นเอง
แต่เมื่อสักครู่คุณเจนบอกว่าประมาณหนึ่งถึงสองวันหลังจากนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เมื่อเมื่อกี้ยังยังปรึกษากับพี่สาวเลยว่า อยาก ตอนเช้ามันเพราะเมื่อกี้เราล่องเรือไปเรื่อยๆอะที่เรามองไม่เห็นมันมืดมากเลยค่ะ เป็นอุปสรรค คือไฟสปอตไลท์มันส่องไปอะมันส่องได้แค่ระยะหนึ่งมันมันเข้าไปไม่ถึงอะค่ะ ก็ยังเจ้าหน้าที่ยังบอกว่านั้นรอเช้าไหมเพราะว่าเช้ามันจะแสงสว่างพระอาทิตย์มันจะทำให้สว่างก็เลยยังบอกเลยว่า เนี่ยแสงมันเป็นอุปสรรคในการค้นหามากเลยค่ะ แล้วก็ สงสารเจ้าหน้าที่เหมือนกับเขาบอกเขายังไม่ได้นอนกันเลย
มีบริเวณไหนไหมครับที่เราเชื่อแล้วก็มั่นใจว่าคุณแตงโมน่าจะอยู่บริเวณนั้น
ก็จากที่ล่องเรือมาตลอดค่ะ บริเวณจุดที่เป็นวัดเขมา ตรงนั้นรู้สึกมากที่สุดเลยค่ะ
รู้สึกว่าจะอยู่เขมาใช่ไหม
บริเวณแถววัดเขมาค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคนะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวให้คุณเจไปพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะล่องเรือ
ค่ะ เดี๋ยวไป
ด้วย
ยังไม่ได้นอนเหมือนกันค่ะขอบคุณมากนะคะพัฒนาบุญเลย
ด้านนี้เลยครับพี่เจ ด้านนี้เลย
เจ
กฎแห่งกรรมคือคนทำกรรมอะไรไว้กฎแห่งกรรมจะทำหน้าที่ กรรมของเราอ่ะเราทำดีกับไม่ดีมาไว้อะค่ะ
ก็อยู่ในเวลา
มันจะจะจะกำหนดกฎกำหนดเวลาว่าจะเจอเมื่อไหร่ ไม่บางคนเข้าใจว่าไม่เจอไม่เจอศพเนี่ยเป็นเพราะผีบางสัมภเวสีปิดปิดทางจริงแล้วไม่ใช่ไม่มีอะไรเหนือไปกว่าอำนาจแห่งแห่งกรรมที่กำหนดเวลาเอาไว้ ค่ะ
เป็นก็ต้องเมื่อถึงเวลา
เมื่อถึงเวลา
หมดกรรม
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ก็ยังเบิกบุญทุกอย่าง ระดมบุญอ่ะอย่าง พี่สาวแล้วก็ เด็กๆที่มาที่เป็นลูกศิษย์อะค่ะเขาก็พยายามเบิกบุญแบบช่วยอะค่ะ นี่เราเข้ามาด้วยด้วยใจจริง ๆอะแบบ ไม่คิดว่าแบบจะมาออกข่าวมันก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้แต่งหน้า
เพราะว่ามาแบบสดเลยเปลี่ยนเสื้อแล้วมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ แบบค่ะค่ะอนุโมทนาบุญกับพี่นักข่าวด้วยนะคะ
ค่
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
ะ